แบบอย่างที่เห็นจากแม่เมื่อหลายปีก่อนทำให้กนกวรรณเกิดน้อยสาวแรกรุ่นเชื้อสายมอญจากชุมชนสะพานช้างริมคลองลัดหลวงแต่งกายครบเครื่องอย่างมอญมาเป็นแม่เมืองหรือหัวหน้าสาวงามประจำบ่อนสะบ้าเพราะจำได้ว่าเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วใต้ถุนเรือนของครอบครัวเคยเปิดบ่อนสะบ้ายามค่ำคืนหรือที่มอญเรียกว่าว่อนหนิ ให้หนุ่มสาวมาเล่นสนุกในวงล้อมของคนดูหลายคืนต่อเนื่องกันในช่วงฉลองสงกรานต์เป็นความสนุกที่มากับประเพณีในวัฒนธรรมรามัญปากลัดหรือเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งปีนี้วัดจวนดำรงราชพลขันธ์เป็นอีกแห่งที่สืบสานการละเล่นหลังเว้นว่างไปสามปี
ตั้งแต่เด็กแล้วครับเห็นมาหลายปีแล้วครับผมก็เลยลองมาเล่นเองก็สนุกดีครับผมเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของการเล่นสะบ้าของชาวมอญพระประแดงครับผม
เคยเห็นค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของหนูที่ได้มาเล่นค่ะ
ก็แต่ละปีก็จะเล่นช่วงหัวค่ำจนถึงประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มครับผมแล้วก็จะเลิกไปแล้วก็จะเริ่มอีกทีคือวันรุ่งขึ้นครับผมแล้วในแต่ละวันที่จัดงานสามวันนี้ก็จะมีการกล่อมบ่อนของคณะกล่อมบ่อนเขาจะมาเดินกล่อมบ่อนแต่ละบ่อนครับผมเพื่อไม่ ไม่ไม่ให้อ่า ใครเครียดครับผม
เดิมเนี่ยเขาทำกันที่หมู่บ้าน เพราะบ้านคนมอญสมัยก่อนน่ะเป็นบ้านยกพื้นแล้วก็ข้างล่างเป็นบ้านสองชั้นข้างล่างจะเป็นพื้นดินก็จะเล่นกันตามใต้ถุนบ้านก็จะใช้พื้นดินก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็จะทำเตรียมพื้นดินไว้แล้วก็มีสาวๆก็คือลูกหลานอย่างเงี้ยแล้วก็มีผู้ชายกลุ่มผู้ชายก็จะมาทาบทามว่าคืนนี้ตัวเองจะมาเล่นจริงๆแล้วเดิมมาเล่นที่บ้าน แต่ตอนนี้เหมือนกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยทำให้เหมือนกับที่บ้านมันไม่มีแล้วอะสภาพบ้านแบบนี้ก็จะเป็นปูนมั่งจะต้องถมมั่งอะไรมั่งเนี่ยน้อยบ้านที่จะมีใต้ถุนให้เล่นก็อย่างมีหมู่บ้านตาก็จะมีอยู่บ่อนหนึ่งเขาเรียกว่าเดิมว่าบ่อนผู้ใหญ่กุ้งแล้วก็จะมีพื้นเพเดิมส่วนแล้วพอพื้นที่อื่นมันก็ไม่มีอ่ะปัจจุบันนี้มันก็เป็นบ้านคนสองชั้นสามชั้นไม่มีพื้นที่เราก็เลยมาเล่นที่วัด
หนุ่มสาวเขาหยอกกันนะคะคนดูอย่างเราๆก็ได้แต่อิจฉาค่ะนี่ก็เป็นสีสันนะคะที่มากับสงกรานต์ปีนี้ที่พระประแดงนะคะแล้วก็มากับบ่อนสะบ้านี้ด้วยนะคะซึ่งคำว่าบ่อนค่ะก็หมายถึงกรอบสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะที่เป็นเขตการเล่นของหนุ่มสาวเชื้อสายมอญนะคะปีนี้ค่ะที่พระประแดงนะคะก็มีการเปิดบ่อนไม่น้อยกว่าสิบห้าแห่งเลยนะคะอย่างเช่นที่วัดกลางที่ป้อมแผงไฟฟ้ารวมถึงที่วัดจวนนี้ด้วยค่ะก็เป็นวิถีมอญนะคะที่ชุมชนยังรักษาไว้รวมถึงเรื่องเล่าหลากหลายแล้วก็หลักฐานของความเป็นนครเขื่อนขันธ์ชื่อเรียกเดิมของพระประแดงค่ะ เกร็ดเรื่องเล่ากลับถึงบ่อนสะบ้าว่าชายหนุ่มมักไปติดบ่อนสะบ้าสาวต่างหมู่บ้าน เช่นหนุ่มบ้านตากับสาวบ้านแซ่ หนุ่มบ้านดังกับสาวเวคราว เล่ากันปากต่อปากว่าบ่อนสะบ้าบ้านดังขึ้นชื่อเรื่องสาวสวย ทัดเทียมกับบ่อนสะบ้าในทรงขนอง ในอดีตจะเล่นจากพลบค่ำไปจนฟ้าสว่างหรือใกล้รุ่ง โดยมีนายบ่อนควบคุมดูแล ฝ่ายแพ้จะถูกปรับด้วยการรำให้ดูตามธรรมเนียมของแต่ละหมู่บ้านส่วนท่าเล่นสืบสานมาไม่น้อยกว่า สิบสอง ท่า เช่นจังฮยู ฮเนิร์ดเบา ฮเนิร์ดป้อย แต่มักเริ่มด้วยท่าถินเติง วางลูกสะบ้าบนหลังเท้าแล้วดีดไปถูกคู่ตน โดยการละเล่นและประเพณีสงกรานต์ของวัดจวนดำรงราชพลขันธ์ปีนี้ แสดงถึงชุมชนเชื้อสายมอญที่อยู่ริมคลองลัดหลวงมายาวนาน ตามหลักฐานการสร้างวัดว่าสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยพระยาดำรงราชพลขันธ์จุ้ยคชเสนี ถวายที่ดินกับเรือนไม้สักทั้งหลังสร้างเป็นวัด จึงเรียกว่าวัดจวน มีประวัติคู่มากับคลองลัดหลวงหรือคลองเจ้าเมือง นับเป็นคลองประวัติศาสตร์ชุมชน และเส้นทางน้ำสำคัญแห่งหนึ่งของเมืองนครเขื่อนขันธ์ ในหลักฐานการย้ายครัวมอญจากเมืองปทุมมายังปากลัด เป็นกำลังป้องกันศึกทางทะเล
เจ้าเมืองเนี่ยเป็นตระกูลคชเสนีพระยาดำรงราชพลขันธ์นะก็เป็นเจ้าเมืองอยู่ที่นี่ที่นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นทรงไทยอ่ะ เป็นเป็นเป็นจวนอ่ะเป็นจวนผู้ว่าผู้ว่าจังหวัดนครเขื่อนขันธ์ นะแล้วก็สมัยหนึ่งเห็น ปรากฏในประวัติศาสตร์ว่ารัชกาลที่ห้าพระพุทธเจ้าหลวงท่านเสด็จผ่านคือคลองนี้คือคลองประวัติศาสตร์คลองลัดหลวงเนี่ย เสด็จผ่านแล้วท่านก็มองเหมือนเหมือนวัดอ่ะท่านก็บอกนี่วัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็คือวัดอะไร ก็เลยพอจวนพอเจ้าเมืองท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าหลวงท่านตรัสอย่างนี้ก็เลยถวายเนี่ยที่ตรงนี้ให้เป็นวัดใช่ก็ชื่อวัดจวนคือจวนเจ้าเมืองแล้วก็ต่อเป็นวัดจวนดำรงราชพลขันธ์ก็เป็นวัดวัดเลย วัดซึ่งเป็นบ้านเนี่ยที่เดิมเป็นจวนเนี่ยก็จะไม่ใหญ่
ในอดีต ถ้าใครอยากจะกินปลาทู ต้องต้องมานั่งที่คลองคลองลัดหลวงคลองประวัติศาสตร์ ใครมาพระประแดงเนี่ย จะต้องรู้จักสองคลองนี้ คือคลองลัดโพ กับคลองลัดหลวง คลองลัดโพนั้นถูกพัฒนาไปแล้ว ส่วนคลองลัดหลวงเนี่ย ซึ่งสมัยก่อน ราชสกุล เสด็จประพาสผ่านมาบ่อยๆเช่นเดียวกัน ลัดจากกรุงเทพออกปากอ่าว หรือจะไปประพาส ก็ไปขึ้นเรือใหญ่ ที่ปากอ่าว
ความหมายของประเพณีสงกรานต์เมืองพระประแดงเป็นงานเฉลิมฉลองช่วงเปลี่ยนผ่านปีที่นิยมจัดงานบุญตามคติความเชื่อเช่นการสรงน้ำพระธาตุแห่หงส์ธงตะขาบสัญลักษณ์ของมอญและการแห่นกแห่ปลาซึ่งเป็นกุศโลบายรักษาพันธุ์ปลาตามเรื่องเล่าว่าช่วยชีวิตปลาที่ตกคลักหรือแออัดในน้ำที่งวดลงในฤดูแล้งไปปล่อยลงในน้ำเพื่อให้รอดพ้นจากความตายทำให้ผู้คนที่ร่วมบุญได้รับอานิสงส์รวมถึงการเล่นสะบ้าในวัฒนธรรมแบ่งช่วงเวลาเล่นเรียกว่าทอยสะบ้าหัวช้างตอนกลางวันกับสะบ้าบ่อนตอนกลางคืนซึ่งสืบทอดมาถึงปัจจุบันน้ำอ้อยบุญสถาพร ไทยพีบีเอส รายงาน